นี้ แต่มันไม่แน่นเนาะ จันทร์มันขึ้นสูงแล้ว มันก็เลยไม่เห็นพร้อมกัน มันไม่เห็นจันทร์แล้วก็ดอกไม้พร้อมกัน เห็นจันทร์นิดนึง เออ นี่นี่นี่เห็นจันทร์นิดนึง เห็นจันทร์นิดนึงนะคะ แล้วก็มีดอกไม้แวนด้าก็เห็นนิดหน่อย อืม สวยสวยสวยนะคะเนี่ย มุมนี้ที่ป้าชอบมากเหมือนกัน เพราะว่ามีดอกไม้ด้วย และที่สำคัญนะคะ มุม ที่ที่สำคัญนะคะทุกท่าน มุมนี้มันอยู่หน้าบ้านนะคะ มันมันอยู่หน้าบ้านเข้ามาที่มีไฟสว่างแล้ว มันไม่น่ากลัวแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ถนนตรงนั้นมันก็ไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่รกนะคะ มันอยู่ตรงถนนรถวิ่งออกเข้า มันก็สวยด้วยเหมือนกันมุมนั้น แต่ป้าอยากจะพามาดูหลายๆมุม ชมจันทร์ทั้งทีต้องชมหลายๆมุมนะคะ คุณณรงค์ก็หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณลุงบอกว่าทานข้าวอิ่มแล้วกำลังเดินทางกลับที่พัก แต่ไกลอยู่นะ ที่พักโรงแรมตรงนั้นที่คุณลุงออกไปทานข้าวถ้าเดินไปนี่ไกลนะคะ โอ้แต่ว่ามันมีร้านหนึ่งคุณลุงบอกว่ามีมีร้านป้าคนหนึ่งอาหารตามสั่งก็อยู่ไม่ไกลเดินไปกินได้ว่างั้นนะคะ เพราะว่าตอนเย็นต้องหาหากินเองนะคะ ที่ที่ป้าไปอบรมครั้งก่อนเนาะตอนเช้าก็ทานอาหารที่โรงแรมจัดให้ ตอนเที่ยงก็ทานอาหารที่โรงแรมที่ตรงที่ประชุมที่ที่ที่สุนีเนาะ เขาจัดให้อาหารเที่ยง แต่ตอนเย็นคือหาทานเองพักผ่อนนะคะ เลิกประมาณ สี่ทุ่มสี่โมงเย็นหรือถึงบางทีก็ติดพันก็อาจจะเลทถึงห้าโมง กลับที่พักก็ไปหาอาหารทานเอง ตอนที่ป้าไปนะป้าก็ซื้อเอ่อกักตุนไปยัดใส่ตู้เย็นที่โรงแรมไว้ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอาหารนะคะ แต่ว่าคุณลุงไปคนเดียวนี่ไม่รู้ยังไง ไม่รู้คุณลุงอาจจะ ไม่ได้ซื้ออาจจะไม่ไม่ไม่จุกจิบเหมือนผู้หญิงนะคะ อาจจะไม่ต้องกักตุนอะไรคุณลุงก็แค่เดินออกไปกินอิ่มแล้วก็เดินกลับบ้านอะไรแบบนี้ <laughs> ผู้ชายก็จะง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากนะคะ แต่สำหรับป้าต้องมีอาหารไปกักตุนไว้ที่ตู้เย็นด้วย ไม่ในนอกตู้เย็นด้วยในตู้เย็นด้วยนะคะ ก็ต้องมีอาหารพร้อมเตรียมพร้อมถึงแม้ว่า จะ ไม่หิวก็เตรียมไว้นะคะ โอ้โหไม่มีใครมาชมจันทร์กับป้าเลย มีสี่สิบแปดท่าน <laughs> แต่ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆเด้อ ป้ารู้ว่าตอนนี้นะจันทร์ที่ไหนก็คงจะสวยถ้าไม่มีเมฆนะอู้แต่วันนี้ดีมากเลยทุกท่าน ท้องฟ้ามันเปิด ที่บ้านของป้าที่สวนชมจันทร์มัน อะไรจะสวยงามอล่ามตาขนาดนี้นะคะ เพราะว่ามัน ท้องฟ้าเปิด ถ้าหากมันมีเมฆก็จบเหมือนกันเลยป้าเปียกจ้างให้ก็ไม่ได้ชมจันทร์ ต่อให้ชื่อกระท่อมชมจันทร์ก็จะไม่ได้ชมแหละนะคะ คุณอำนวย สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากหัวใจพลังบวกหัวใจน่ารักสติกเกอร์มา เป็นกำลังใจให้ป้าเปียกตอนนี้ คืนที่คุณลุงไปประชุมไปอบรมคุณลุงไม่อยู่นะคะ แล้วป้าก็ว่าพยายามที่จะดูแลทั้งงานดูแลทั้งบ้านดูแลทั้งสวนมันก็เลยไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แถมยังมีอุปสรรคน้องหมามาทำให้สายยางป้าขาดเสียเวลาต้องมาตัดต่อคราวนี้ก็ต้องเสียเวลาไปซื้อสายยางใหม่แล้วก็อาจจะเสียตังค์เยอะแยะด้วยนะคะ เพราะว่าต้องใช้สายยางยาวนะคะ ลากก๊อกน้ำก็จะอยู่ห่างไม่ติดเยอะนะคะ ข้างหน้านี้มีแค่สองก๊อกสามนะคะสามกับสปริงเกอร์สปริงเกอร์ยังไม่ได้ต่อนี่ เป็นก๊อกล้างมือเองที่ต่อตรงนี้ จะต้องต่อน้ำอีกสักจุดหนึ่งนะคะ ไม่งั้นลากสายยางยาวมากนะ ใช้สายยางลากเยอะแล้วก็เปลืองด้วยนะคะ ถ้าเราสามารถเอ่อเดินท่อน้ำแล้วก็ปักนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะก๊อกน้ำไว้อีกจุดหนึ่งกลางสวนน่าจะลากง่ายกว่านี้น่าจะโอเคกว่า ตอนนี้เราก็อาศัยว่าเออก๊อกนี้ก็ลากไปทั่วสวนเลยโซนนี้อะไรแบบนี้โซนหน้าบ้าน แต่มันก็นะน้องหมามาทำขาดกระจุยไปแล้ว ถ้าจะซื้อยาวๆเหมือนเดิมก็แพงมากนะทุกท่าน โอ้โหทำไงดีเนี่ยป้าเปียกเอ้ย <coughs> แต่ว่าจันสวยนี่คุ้มมากเลยมายืนชมจันอยู่ตรงนี้วันนี้ สุดยอดเลยนะคะ อันนี้ป้าตั้งชื่อกระท่อมชมจันทร์ทำไม